เด็กคิดว่าสิ่งที่เด็กได้ยินคือเสียงอะไรคะ
แทมโบลีน
คิดว่าสิ่งที่เด็กได้ยินคือเสียงอะไรคะ
แทมโบลีน
เสียงอะไร
เนี่ยค่ะ
ไม่ใช่
เสียงติ๊กติ๊ก
เสียงแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างกัน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเสียงแตกต่างกันไหมคะ
ไม่แตกต่างค่ะ
เสียงที่ได้ยินคือเสียงอะไรคะน้องอิง
เสียงแทมโบลีนค่ะ
เสียงอะไรคะ
เสียงแทมโบลีนค่ะ
เสียงอะไรคะ
แทมโบลีน
เสียงอะไรคะลูก
เสียงแทมโบลีนค่ะคุณครูใส่กระโปรงแทมโบลีน
เสียงเหมือนกันไหม
เสียงเหมือนกัน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนช้าง
เสียงร้องของช้างนั่นเอง
เสียงสัตว์ร้อง เสียงน้ำตก เสียงฟ้าร้อง
สัตว์ธรรมชาติมีเสียงอะไรบ้างครับ
น้ำตก
อะไรอีกมีอีกไหมครับ
ฟ้าร้อง
อืม
ไก่ค่ะ
อะไรอีก
แล้วก็ ห่าน
อะไรอีกคะ
แล้วก็เป็ด
เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีเสียงอะไรบ้างครับ
มีเสียงน้ำตก ฟ้าร้อง ฝนตกโบลี
เสียงอะไรครับ เสียงน้ำตกอ๋อ แล้วเสียงอะไรอีกครับลูก เสียงอะไร เสียงฟ้า
ชาติค่ะ มีเสียงอะไรบ้างคะลูก เสียงสัตว์แล้วเสียงอะไรอีกคะลูก น้ำน้ำอะไรคะ น้ำอะไรคะค่ะ
เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีเสียงอะไรบ้างคะ
ฟ้าร้องค่ะ
อะไรอีกคะ
ฝนตก
อะไรอีกคะ
แล้วก็
เสียง
น้ำตก
ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีเสียงอะไรบ้างครับ
เสียงน้ำตก
ครับเสียงอะไรอีก
เสียงฟ้าร้อง
เสียงอะไรครับ
เสียงฝนตก
มีเสียงอะไรคะ
เสียงมาจากแทมมารีนกีตาร์
มารีน
ถามค่ะวิธีการดูแลสุขภาพช่องหูควรทำอย่างไรคะหนึ่งวิธี
อาบน้ำ
เมื่อเราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมคะแล้วไง
ใช่แล้วก็เอาผ้าขนหนูมาเช็ดหู
เช็ดหูให้แห้งใช่ไหมคะจะได้ไม่เป็นเชื้อแบคทีเรียโอเคเรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะ
ใบบัวทำกระดิ่งเป็นสีอะไรคะ
สีแดงสีเหลืองค่ะ
แล้วทำโบเป็นสีอะไรคะ
สีแดงค่ะ อันนี้คือจมูกน้องโอนะคะ
ครับน้องลีโอ
อันนี้กระดิ่งของน้องวีชมพูแดงแดงแดงเหลืองเหลือง
มันคืออะไรครับลูก มันคือกลอง มันคือที่ตีกลอง
อันนี้ของทางรถครับ
ของรถเหรอครับสวยจังเลยครับ
รถแบบบื้อแรง
อ๋อ เสียงมันดังได้ไหม
ทำแบบเนี้ยตาของผมครับ
เออ สวยจังเลย เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งใช่ไหมครับลูก
ครับบึ้งบึ้งบึ้งแบบ
อ๋อ ติ๊ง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 เลยใช่ไหมครับลูก
เต้นเต้น นี่กองบางเสียงของพี่มีตาสีม่วงเหลือง ม่วงเหลืองม่วงแดง นี่คือน้ำสดผล มาแก้ของฉันค่ะ
ใบบัวออกไปข้างนอกแล้วหลับตาใบบัวได้ยินเสียงอะไรคะ
รถยนต์ค่ะ
น้องอิงออกไปข้างนอกได้ยินเสียงอะไรคะ
รถเก๋ง
วาดรูปอะไรไหนให้คุณครูดู
รถเก๋ง
ค่ะเก่งมาก
น้องวีออกไปข้างนอกได้รถยนต์ครับถึงว่ารถยนต์มาครับ อันนี้กีตาร์ของพี่มีสายมีคอมี วงกลม
อ่ะเขย่าดูสิ
Oh, you're so funny.